นี่คือด้านหลังของซุ้มนะคะ แล้วหันขวามาค่ะ ผักกาดหอมจะออกไปจากรั้วตรงนี้นะคะ ต้นไม้เล็กที่เห็นนั่นนะคะ ต้นนี้นะคะ มันจะมีอะไรเกาะอยู่ที่ต้นของมัน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ แต่ต้องฝ่าดงตำแยไปนิดนึงนะคะ วิธีออกนอกรั้วค่ะ ต้องล้มรั้ว <laughs> การสกูตเตอร์ เนี่ยค่ะ ดงตำแย อุ้ย เสียวเสียวเสียว ป๊าด เห็ดตัวนี้ เอ้ย เห็ดจริงๆค่ะ ยายตัวมโหฬารแท้ ป๊าด นิ่มๆ ตอนแรกผักกาดหอมก็คิดว่ามันเป็นรังผึ้งหรืออะไร ปื๊ด หลายอันแท้บัดนี้ 1 2 3 4 5แน่ มันย้อนแสงค่ะ ว้าย ไปหาตังกองตังไก่แม่เฮ็ดอยู่นี่ กะสิหาโอ่งมังกรผุนบ่มาต้มนะแม่ตู้ เฮ้ย ป๊าด เก็บรูปค่ะ เก็บรูป ก็ขับรถผ่านแล้วมันมองเห็นแมงแมง คิดว่าเป็นมิ้มเป็นผึ้งหรือว่าเป็นไอต่อหัวเสือค่ะ นี่คือเห็ดนะคะ โอ้ย ตื่นเต้น นู่นอีกรังหนึ่งค่ะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่รังสิเนาะ ต้องเรียกดอกค่ะ นี่ยื่นกล้องไปเลยค่ะ นี่ ดอก ใหญ่มาก ตอนแรกก็คิดว่า โอ๊ย มันเป็นรังอะไรแน่เลยนู่นนะคะ อีกสามดอกค่ะ สามดอกเล็กๆนะ เห็นไหม ยื่นสุดมือแล้วค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมตัวบ่สูง <laughs> เหลืองอลามเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เฮ้ย พุทโธ ธัมโม สังโฆ เฮ้ย เสียงคุณแลมโบ้กลับมาแล้วอ่ะ มันคืออะไร บอกผักกาดหอมด้วยนะคะ คุณขา เอ้ย มันเป็นต้นไม้อยู่ในเขตแดนของเราพอดีเลยค่ะ คุณแลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวว่างๆเราจะมาตัดไปทำฟืนกัน เพราะว่ามันตายแล้ว มันเป็นต้นไม้แก่แล้วค่ะ ว้ายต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 าย <laughs> นี่นะคะ ดอกลูกพินก็ยังมีให้ชมอยู่จ้า นั่นแหละ ส่องไปตรงนู้นก็เห็น หลังคาซุ้มนะคะ หลังคาบ้านค่ะ คุณเลมโบ้มาแล้วค่ะ แกซื้อเสื้อมาให้ตัวหนึ่ง คุณเลมโบ้ซื้อเสื้อมาให้ค่ะ เมื่อวันที่ไปเดินตลาดกันผักกาดหอมไปจับไม่ได้คิดจะซื้อนะคะ ผักกาดหอมคิดว่ามันเป็นผ้ามะฮ่อม ชอบค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมไม่ซื้อเสื้อผ้าใส่อยู่แล้วค่ะ ชอบว่ามันเป็นดูเหมือนผ้ามะฮ่อม แล้วก็เป็นคอจีนค่ะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ100กว่าโคนค่ะ ก็คูณด้วย3ก็ประมาณ 300-400 บาท แต่ก็ไม่ซื้อค่ะ วันนี้แก แอบซื้อมาให้ค่ะ <laughs> น่ารัก คุณแลมโบ้พาเดินไป เอาเห็ดเนื้อไก่ค่ะ พอเจออยู่ตอไม้ในเขตแดนของเรานะคะ ต้นไม้แห้งนี้ค่ะ ก็ ผักกาดหอมเห็นแล้วก็เลย ส่งภาพไปถามแม่ขวัญสวีเดนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้คำแนะนำสายตรงเลยนะคะ แม่ขวัญสวีเดน กูรูผู้รู้เรื่องวัชพืชและก็เห็ดกินได้ในต่างแดนนะคะ เธอบอกว่าสุดยอดมากพี่ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ ก็เลยมาถามคุณแลมโบ้ ว่าเอารูปมาให้แกดูว่าเห็ดอันนี้กินได้ไหม แกบอกไม่น่าจะได้ ทีนี้ แม่ขวัญก็ส่งเป็นภาษาอังกฤษมาเป็นชื่อนะคะ คุณแลมโบ้เข้าไปดูใน Google โอ้ มันเป็นเห็ดที่อร่อยด้วย กินได้ด้วย แกก็เลยพามาเก็บ <laughs> ผักกาดหอมบอกว่า ฉันอายเพื่อนบ้านน่ะ ในที่ของเรานะคะ อันนี้เป็นทางที่ รถแทรกเตอร์มาเอาผานไถเมื่อวานเนี้ย คุณแลมโบ้ขายได้ อันหนึ่ง 6,500 โครน เนี่ยค่ะ
Skalbagge. Massa skalbagge.
ว้า อ่ะ อ่ะป๊าป๊า พ่อกะ
Ja, men hur? Jag vet inte.
เล่นนะ
Jag vet inte han inte.
อ๋อ Försiktigt älskling.
Ja. Ja, okej.
Ja. <laughs> โอ้ย โอ้ย
Titta, såna konstiga.
เอาทั้งหมดนะ älskling Jaså.
Så sitter med taggtråd.
นู่น อันบนด้วยค่ะแม่ขวัญบอกว่า ถ้ามันนิ่มก็คือมันยังไม่แก่ โอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยค่ะ ก็เลยถามแม่ขวัญว่าเราจะไปทำยังไงกิน เธอบอกว่าลวกแล้วเข้าช่องฟรีซไว้เลยพี่เหมือนเนื้อไก่ คุณแลมโบ้ search เข้าไปดู โอ้โหมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
Jag ska pröva.
ยะ <laughs> พัก เก็บก่อนนะคะ โยนแรง Försiktigt lite älskling.
Ja.
<laughs> เฮ้ย
Inte så lätt.
ก็บอกว่ามันแกะไม่ง่ายเลยที่รัก Vänta inte rensa älskling. อย่าโยนแรง Försiktigt. จะให้จับกล้องก็ไม่ถนัด ให้เก็บเห็ดก็ไม่ถนัด <laughs>
Nej, kolla. Ja, taggtråd.
โอ้โห นั่นหลังคาซุ้มเราค่ะ โอ้โหเพื่อนซิติโอ้ย älskling jätteduktig. ว้าวว้า
Taggtråd.
อุ้ย älskling
Ta,
ไม่
ta.
มันเอาไม่อยู่อะพ่อ
Men kolla här så.
อู้โอ้ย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 เกือบหล่นอู้อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนทักทักทักโอ้ย
Så, denna så. Denna sitter.
โอ้ En älskling.
Ja.
Bara en. Prova. ยังมีอีกดอกใหญ่นะคะ ข้างบนน้นเป็น 3-4 ดอกอะค่ะ ว้าว <laughs> พอแล้วจ้ะที่รัก ได้โอเค älskling. Spara den.
Vadå?
นั่นนะ spara.
Detta?
อ๋อ แกเอาอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้โห เอาไว้ก่อน พอแล้ว โอเค älskling spara sen de komma igen.
Ja, men den här vi måste klippa bort sen.
Varför?
Ja, för den är iväg och växer ju fast.
สามารถที่ว่าจะตัดลวดหนามออกเขาบอกว่าเห็ดมันจะได้ขึ้นดี ใช่น่ารักมากเลย
Kolla.
Jättegullig älskling. Varför det binda med ståltråd?
Ja, de har satt innan till djuren. Sen fästa. Titta sån.
ก็บอกว่าทำไมเอาลวดมาผูกมันไว้มันถึงตายนี่เขาบอกตายก่อนแล้ว
Den är så jättestor.
Ja, vill du ha no?
Nej, vi kan vänta.
Och vänta lite.
Testa dem först.
Och luktar gott.
Luktar gott.
Ja, luktar gott, älskling.
Ja. Och handen man ditt vill.
Oh. <laughs> ว้าว <laughs> อาหารเต็มตู้แช่แน่ Älskling, forget mig jag forget me not.
Mm.
Inte glömma mig.
Nej.
<laughs> อย่าไรยางนี่ ไอ้มันเป็นฟาร์มเลี้ยงแกะเก่าของบรรพบุรุษคุณแลมโบ้ มีสารพัดสารเพ นี่ทางรถแทรกเตอร์เข้ามาเอาของ
Smaka väl innan.
ว้า
Det smakar inte.
Vända, vända sig. Jättefin. Älskling. Vänta lite. Vänta. Kolla. ตั้งเสร็จเรียบร้อย การกวางมากินผักค่ะ คุณเลมโบถ่ายรูปแล้ว ตื่นเต้น
Kanske ingen öl som klippa något.
โอ้ย เห็ดดอกเดียวเต็มตะกร้าเลยจ้า ดูซะ <laughs> เหมือนเนื้อไก่จริงๆเลย ขอบคุณจริงๆจ้าแม่ขวัญจ๋าโอ้ย นี่ดอกเดียวนะคะ ยังมีอีก4ดอกค่ะ ดอกใหญ่1ดอกนะคะ แล้วก็ดอกเล็กเท่ากำปั้นอีก3ดอกค่ะ <laughs> ดีใจตื่นเต้น ดอกเดียวนะคะ นี่ดอกเดียวค่ะ คุณแลมโบ้ช่วยกันงัดกัน ค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะขอเข้าบ้านก่อนค่ะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาจะต้องไปทำงาน ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนกับชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า เห็ดดอกเดียว เห็ดดอกเดียวกินทั้งตำบลเลยค่ะ โอ้ย อ่อนๆเลยค่ะ คุณเลมโบ้บอกว่ามันเยี่ยมมาก <laughs> แกเข้าไปดูใน Google นี่นะคะ แม่ขวัญบอกว่าเห็ดเนื้อไก่มันก็เหมือนเนื้อไก่จริงๆเลยค่ะ เนื้อไก่ฉีกเนาะใส่สลัดอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ย ค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมรอให้คุณเลมโบ้ ไปทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวจะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวก เข้าช่องฟรีซไปกิน <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนโคนมันนะ บอกคุณเลมโบอย่าเอาเยอะขนาดนั้น เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อมัน ยังมีอีก4ดอกนะคะ เดี๋ยวจะ รอให้มันโตกว่านี้สักหน่อยไอ้3ดอก อีก3ดอกโตแค่นี้แค่นี้อย่างเนี้ยค่ะ เป็นเนื้อไก่ หนักอึ้ง หนักอึ้งเลยค่ะ ไม่ได้มีกิโลชั่ง คุณแลมโบ้บอกว่าถ้ามันดอกใหญ่จริงๆประมาณ10โลที่เขาลงในGoogle นะคะ ที่เขาแก search ดูทาง Google ประมาณ10กิโลค่ะ นี่ก็ประมาณสัก 4-5 โลได้ไหมคะ ก็กำลังอ้ออ่อนนะคะ เนี่ย นิ่ม สีสวยมากเลย มาดูเนื้อของมันกันนะคะ เหมือนเนื้อไก่จริงๆเลยค่ะ ขาวจั๊วะเลย แต่เป็นเห็ดที่ไม่มีกลิ่นแรงอะ่ะ เห็ดแต่ละชนิดเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว แต่นี่กลิ่นมันหอมๆอ่อนๆนะคะ มันก็เลย น่าจะ กินได้ดีและอร่อย ถ้าเห็ดที่มีกลิ่นฉุนๆแรงๆผักกาดหอมก็ไม่ค่อย ชอบเหมือนกันค่ะ โอ้ยพระเจ้า เฮ้ย นี่จ้า ผักกาดหอมดูใน YouTube นะคะ เขาจะใช้แปรง ปัดปัด ไอ้ฝุ่นอะไรเท่านั้นเองนะคะ เหมือนเห็ด คันตะเลนหรือเห็ดทัดคันตะเลนบางคน คนสวีเดนเขาจะไม่ล้างนะคะ เขาบอกว่ากลิ่นของเห็ดมันจะหมดไปค่ะ เนี่ย โอ้ย Fantastic otroligt มหัศจรรย์จริงๆค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเนื้อไก่จริงๆเลย โอ้ ผักกาดหอมก็จะใช้แปรง ปัดๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีเลยค่ะไม่มีอะไรเปื้อนเลยค่ะ เพราะว่า เขาอ่อน ค่ะ เขาจะงัดออกเป็นชั้นๆค่ะ คนฝรั่งเขาทำ ดูใน YouTube นะคะ เดี๋ยว ไม่อยากเอามีดกรีดค่ะ อยากจะดูตอนฉีก งัดเหมือนทุเรียนเลยนะ <laughs> เฮ้ย นี่จ้ะ มันมีกลิ่นหอมๆอะค่ะ โอ้ย สวรรค์เลย ถามแม่ขวัญว่าแม่ขวัญอยากได้ไหม เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ ถ้าเธอจะเอาก็จะให้คุณแลมโบ้ไปส่งให้ค่ะ แม่ขวัญบอกตามสบายพี่ขอบคุณมากค่ะ แต่จะเก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ ใครมาเที่ยวหาได้ชิมกันทุกคนค่ะ เพราะว่านี่คือดอกเดียวนะ จะเรียกว่าดอกเดียวนะเพราะว่ามันติดมาเป็นแบบนี้นะ จะเรียกหลายดอกไม่ได้ แต่มันดอกเดียวแต่มันหลายชั้นค่ะ เข้าไปดูใน YouTube นะคะ พิมพ์ คำว่า chicken of tree wood หรือว่า ภาษาสวีเดนอีกภาษาหนึ่งค่ะผักกาดหอมจำไม่ได้ สะออนคักสะออนคัก เฮ้ยขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลย โอ้ยฉีกอย่างกระทุเรียนนะ ไม่มีเปื้อนไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะล้างสักนิดนึงแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาไปลวกอยู่ดีอะตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่ ล้างฝุ่นล้างละอองแต่ว่าฝนตกมาไงคะเมื่อ 2-3 วันนี้ตกมา 2-3 วันติดกันเลยค่ะวันนี้ผักกาดหอมถึงได้ ย่องไปดูเห็ดในป่าแต่ก็ยังไม่มานะคะ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยากจะฉีกไง <laughs> มันได้อารมณ์มากกว่าที่ใช้มีด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องปัดฝุ่นอะไรนิดนึงนะ มันก็อาจจะมีมะลุงแมลงหลงเข้าไปด้วย เพราะมันมีกีบแต่ว่ามันเป็นกีบใหม่ไงฮะ ว้าว คุณเลมโบ้หามีดมาให้3สีนะ <laughs> สีชมพู สีเหลือง สีเขียว ปีนี้ได้มีด เก็บเห็ดสีใหม่ละ โอ้ย นี่ค่ะ ฝุ่นละอองเล็กๆ เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ เนื้อขาวจั๊วเลยเนาะ ก็ได้กำมังใหญ่ๆแล้วอ่ะ แต่อันนี้ก็ยังอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอานี้ไปลวกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำอันนี้ต่อค่ะ ขาวจั๊ว <laughs> ว้าย อันนี้กำลังต้มอยู่จ้า ผักกาดหอมใส่เกลือลงไปนิดนึง อันนี้น้ำมันเพิ่งเดือด ผักกาดหอมเพิ่งโยนใส่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือล้างแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ดูค่ะ เนื้อไก่ เนื้อไก่จริงๆเลยค่ะ ชิมก็ใช่เลยค่ะ ผักกาดหอมฉีกแล้วก็ชิมอันนี้ เหมือนไก่จริงๆเลยค่ะ อันนี้เตาในครัว ไทยนะคะ เดี๋ยวไปดู ครัวของคุณแลมโบ้ค่ะ ครัวฝรั่ง ส่วนนี้ก็จะดังนิดหนึ่งนะ ผักกาดหอมใส่ ผงตัวนี้ค่ะ เป็นคนอคล้ายๆกับ เนี่ย มีพวกไอ ตามเนี้ยค่ะ <laughs> แครอทหอมแดง มะเขือเทศ อะไรกระเทียม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เพราะคุณเลมโบ้สั่งให้ทำนะคะ อันนี้แกจะเอารสชาติของเขาค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ก็เหมือนผงคนอร์แหละค่ะ ดีจังเลยค่ะ เป็นกลิ่นหอมๆนะคะ ไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็ไม่มีฟองค่ะ เห็ดที่เราคุ้นเคยกันนี่จริงๆแล้วเวลาต้มแล้วมีฟองเยอะนะคะ บางครั้งผักกาดหอมต้มแล้วก็ต้องล้างค่ะ แต่อันนี้ <laughs> ดูสะอาดมากเลยค่ะ ก็มีแค่นิดๆนะคะ นี่ อันนี้ยังดิบอยู่ กลิ่นเหมือนเห็ดหอมเลยค่ะ เห็ดหลากหลายชนิดนะ ผักกาดหอมเวลาต้มแล้วผักกาดหอมจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็เทน้ำค่ะ เห็ดชนิดนี้ไม่ต้องเทน้ำเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นฉุน ความเค็มมันจะได้ยังอยู่เนาะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดหนึ่งดอก ต้มสุกแล้วเต็มกะละมัง ไม่มียุบ ไม่มีขาด ไม่มีแหว่ง <laughs> เอ้ย แถมยังไม่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเห็ดค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับไก่จริงๆเลยค่ะ เห็ดเนื้อไก่ก็เป็นเนื้อไก่จริงๆเลยค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วค่ะ <laughs> คืนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วค่ะ ผักกาดหอมจะยังไม่เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอคุณแลมโบ้ก่อน พรุ่งนี้เช้าเผื่อแกจะได้จัดเมนูอะไรค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ คืนนี้ดึกพอสมควรแล้วค่ะ ผักกาดหอมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ลุ้นๆมาตั้งแต่เราเริ่มเก็บเห็ด <laughs> จนมาล้างทำความสะอาดต้มสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีเมนูจัดมาฝากทุกท่านเอาไว้วันหลังนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ